พุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 5 มิถุนายน 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ ก็กลับมา พบกับท่าน เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นการอ่าน นะครับเสียงอ่าน จากหนังสือนิพพานฉับพลัน ซึ่งรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ หนังสือนี้ก็ได้ตีพิมพ์เผยแพร่หลายมานานแล้วนะครับ ผมก็นำมาอ่านเพื่อ ย้ำเพื่อทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า เซนนั้นไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องอะไรเพียงแต่เข้าใจให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ ท่านเข้าใจได้ถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิแล้วก็เรื่องก็จบกันนะครับ ไม่มีที่ต้องอะไรต้องทำหรือต้องไม่ทำ ต้องหยุดต้องทำไม่มีอย่างนั้นนะครับทุกอย่าง มันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นเราจะทำหรือไม่ทำกระทำแบบไหนมันก็ไม่ได้จริงจังอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านที่ฟังแล้วก็ คงจะเข้าใจ มากขึ้นตามลำดับนะครับถ้าสมมติ ที่ผมได้นำมาอ่านว่า เรื่องราวหรือว่า มรรควิธีปฏิบัติของเซนเป็นแบบไหน ต่างกับเถรวาทอย่างไรนะครับซึ่ง ในหนังสือนิพพานฉับพลันก็มีอย่างละเอียด นะครับ ดังที่ผมจะได้อ่านต่อไปนี้ก็เป็นบทที่ 4 การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ตอนที่ 2นะครับต่อจากครั้งที่แล้วตอนที่ 1นะครับ ขอทบทวนตอนที่ 1สักเล็กน้อยว่า คราวที่แล้วผมก็ได้อ่านมาถึงข้อความที่ว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าจิตคือกระดาษสีขาวหมายถึงจิตที่ว่างเปล่าไร้มลทินไร้สภาวะใดๆ แต่เป็นจิตที่รู้สึกนึกคิดได้และจิตนี้มีอาการประกอบกับจิตคือภาวะแห่งความรู้สึก ของจิตที่เถรวาทเรียกว่าเจตสิก ชาวพุทธเถรวาทบางคนกล่าวว่าในทางปรมัตถสัจจะจิตก็ไม่ใช่จิต และมิอาจบอกได้ว่าจิตมีภาวะเช่นไรเมื่อใดเราบอกถึงภาวะของจิตว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่าคำพูดหาได้มีสภาพ ตามที่พูด หรือที่บอกกล่าว หมายถึงจิตไม่ได้มีสภาพตามที่พูดหรือบอกกล่าวนะครับ ที่เป็นภาษาท่าทางเพื่อใช้เป็นสื่อรู้กันนะครับก็คือความคิดปรุงแต่งนั่นเองเราจะพูดอะไรขึ้นมามันก็ออกมาจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นนะครับเพราะเซนจึงไม่พูด ไม่อธิบาย ไม่ขยายความไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่กระตุกจิตกระชากใจให้จิตลุกโพลงโพล่งมาก็จบกัน นะครับนี่คือ เนื้อหาสาระที่ผมได้อ่านเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเอาละครับวันนี้ก็มาต่อ ข้อความ ดังนี้นะครับ ขอย้ำทวนคำสอนของชาวพุทธเถรวาทบางคนซึ่งเป็นคำสอนที่มีการเปรียบเทียบความคิดปรุงแต่งและการใช้ภาษาท่าทางทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ว่าประดุจดังการใช้สีแต้มแต่งหรือฉาบทา บนถุงพลาสติก ที่ห่อหุ้มกระดาษสีขาว คือจิตย่อมไม่อาจทำให้สีที่ละเลงหรือฉาบทา บนถุงพลาสติกแปรเปลี่ยนแต่อย่างใดไม่ หรือไม่ส่งผลให้กระดาษสีขาวจิต ที่ยับย่นคือเจตสิกหรือสิ่งที่ประกอบกับจิต ต้องเปรอะเปื้อนมัวหมองมีราคีไปด้วย การที่ชาวพุทธเถรวาทยกตัวอย่างเปรียบเทียบที่ว่ากระดาษสีขาวเปรียบเสมือนจิตก็ดี การ พับ การยับย่นของกระดาษที่เปรียบเสมือนเจตสิกหรือสิ่งประกอบกับจิตก็ดีก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าความคิดหรือคำพูดปรุงแต่งหรือภาษาพูดหรือภาษาเขียนที่ได้สร้างสรรพสิ่งขึ้นมากมายเช่นพูดว่าสิ่งนี้เรียกว่ามนุษย์สิ่งนี้เรียกว่าคนสิ่งนี้เรียกว่าสัตว์สิ่งนี้เรียกว่ากายและใจสิ่งนี้เรียกว่าจิตเป็นสุขเป็นทุกข์จิตรู้สึกพอใจไม่พอใจเป็นต้น คำพูดเหล่านี้ หรือภาษาดังกล่าวนี้ก็เป็นเพียง คำพูดเท่านั้น หาได้มีภาวะดังที่พูดหรือเขียนที่บอกกล่าวกันแต่ประการใดไม่ ที่สำคัญมิได้ทำให้จิตและเจตสิกมีมลทินหรือเศร้าหมองแต่ประการใด เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ มันดำรงภาวะเดิมคือความสว่างสดใสไร้มลทิน อยู่เช่นนั้น แม้เมฆหมอกจะบดบังอย่างไรแสงแห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ยังคงสว่างไสวสุขใสเช่นเดิม สรุปว่าแม้ว่ามีการละเลงสีอย่างไรก็จะไม่ทำให้กระดาษสีขาวเปรอะเปื้อนแต่ประการใด เพียงประดุจดังจิตที่สะอาดสว่างสงบอยู่แล้วจะและรอยยับย่นของกระดาษที่เปรียบเสมือนอากาศบริสุทธิ์ ประกอบ กับจิต ตามธรรมชาติหากกระทบกระเทือนต่อจิตหาได้กระทบกระเทือนแต่จิตประการใดไม่นะครับ นั่นก็คือความรู้สึกนึกคิดสารพัดเรื่อง ล้วนแต่จิตคิดปรุงแต่งขึ้นมาปราศจากความเป็นจริงใดๆหรือหากเป็น จริงก็เป็นจริงตามสมมุติดังนั้น แม้ว่าร่างกายของมนุษย์จะสร้างสิ่งใดขึ้นมา จากความคิดปรุงแต่งมากมายสุดคณานับเพียงใด ก็หาได้มีสิ่งใดเป็นดังที่มนุษย์ ใช้กาย สร้างแต่อย่างใดไม่ เช่นเดียวกับการคิดนึกปรุงแต่งก็ไม่ทำให้จิตเศร้าหมองหวั่นไหวหรือเปลี่ยนสภาวะไปดังนั้น ความคิดปรุงแต่งก็สักแต่ว่าเป็นความคิดปรุงแต่งและการปรุงแต่งตามธรรมชาติหรือปรุงแต่งตามสภาวธรรม ของสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้น เฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่มีมันสมองเป็น เลิศ ย่อมมีความคิดวิจิตรพิสดารรวมทั้งมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยทดลอง เพื่อพัฒนาสมองและความคิดของตนให้เป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง ยาวนานในอันที่จะประดิษฐ์คิดค้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือ อำนวยความสะดวกแก่มนุษย์ด้วยเหตุนี้ ความคิดปรุงแต่งของมนุษย์ นอกจากมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อมนุษยชาติแล้ว ยังทำให้มนุษย์มีความเจริญและพัฒนาทางสังคม ทางเศรษฐกิจและทางการเมืองอย่างไม่หยุดยั้ง เพียงแต่มนุษย์กลับใช้สิ่งที่ตนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาทำการเข่นฆ่าหรือทำลายล้างระหว่างมนุษย์ กับมนุษย์ด้วยกัน ทั้งนี้ด้วยเป้าหมายที่จะให้คนรุ่นหนึ่ง กลุ่มหนึ่งจำนนกับอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากกว่าเช่นไอน์สไตน์คิดค้นระเบิดปรมาณูขึ้นมาจากความว่างเปล่าหรือสมมุติเรียกว่าเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด จนก่อให้เกิดอาวุธที่ร้ายแรงที่สุด ในการทำลายล้างมนุษยชาติและทำลายธรรมชาติให้ย่อยยับและทำให้โลกกลับไปสู่ความว่างเปล่า ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เพื่อ บอกว่าอันคำสอนของพุทธศาสนาในประเทศไทยและในประเทศจีนแบ่งออกเป็นสองแนวคือฝ่ายสะอาดสงบสว่างและ ต้องการทำใจให้ปราศจากความโลภโกรธและหลงหรือปราศจากกิเลสตัณหาราคะใดๆซึ่งล้วนแต่เป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องและไม่ตรงกับสภาวธรรมไม่อาจปฏิบัติใดๆให้เกิดมรรคผลใดๆได้เพราะจิตเดิมแท้มันบริสุทธิ์สะอาดสว่างอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่บอก ให้ผู้อื่น หรือบอกตนเอง ให้ทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดสงบสว่างนั้น เป็นคำพูดที่ปรุงแต่งขึ้นมามิได้ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติ หรือผู้เชื่อถือ และลงมือกระทำให้มันเกิดผลมรรคผลใดๆ เพราะจิตของมนุษย์เป็นสิ่งที่ไร้ภาวะไม่มีทั้งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ไม่มีทั้งว่างและไม่ว่างไม่มีทั้ง ความสงบสว่างหรือ มีความสงบสว่างใดๆอีกทั้งไม่อาจทำให้เกิดมีหรือ ลดสิ่งใดออกจากจิตได้ด้วยเหตุนี้คำสอนของฝ่ายเถรวาทจึงเปรียบประดุจดังวาทกรรม ที่มนุษย์นำมาพูดเรียกขานกันเท่านั้นมิทำให้จิตสว่างสงบและสะอาด ใดๆได้เพราะจิตมีความว่างหาใช่เป็นจิตไม่ เป็นแต่เพียงเรียก ชื่อเรียก ขอย้ำอีกครั้งว่าสารพัดเรื่องที่สมมุติกันบนโลกนี้นั้นแม้มีอยู่มากมายสุดขนานับก็หาความจริงแต่ประการใด นั่นก็คือไม่ได้เป็นอะไรหากแต่เป็นก็ไม่เป็น ทั้งความมีและความไม่มีที่มีและไม่มีก็เป็นแต่เพียงสมมุติและเกิดจากจิตที่คิดปรุงแต่ง ว่าไปแล้วความหลงผิดของมนุษย์นั้นล้วนเกิดจากหลงสมมุติ ว่าเป็นความจริงแท้หลงคำพูดและภาษาที่ชาวโลกเรียกขาน ใช้เรียกชื่อต่างๆโดยผู้โง่เขลามิ คิดว่า หรือเข้าใจว่า สิ่งนั้นเป็นความจริงแท้ เป็นสิ่งที่มีอยู่และไม่มีอยู่ทั้งๆที่สรรพสิ่งไม่อาจบอกได้ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่ เฉพาะอย่างยิ่ง การดำรงอยู่ เฉพาะอย่างยิ่งการดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ของสรรพสิ่งนั้น ล้วนดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่เช่นนั้นเป็นการดำรงอยู่เหนือเหตุเหนือผลและ เหนือคำพูดและตัวอักษรเหนือการมีอยู่เหนือ หรือนอกเหนือการไม่มีอยู่และ เหนือความเป็นอยู่หรือนอกเหนือการเป็นไม่เป็นอยู่เรียกว่าเหนือภาวะใดๆคือสภาวธรรมหรือธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตจำนงหรือคำพูดใดๆของมนุษย์ แต่มนุษย์ทุกชาติทุกประเทศทุกสังคมจำเป็นต้องยืมภาษาพูด และ ภาษาเขียนมาสมมุติหรือมาพูดให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะหากไม่นำ ภาษาปรุงแต่ง ไปตามสมมุติก็ไม่อาจจะสื่อสารต่อการให้เข้าใจธรรมชาติทั้งหลายหรือสิ่งทั้งหลายบนโลก ได้แม้การปรุงแต่งหรือสมมุติไม่ตรงหรือไม่เป็นจริงตามปรมัตถสัจจะ เป็นแต่เพียงการคาดคะเนหรืออนุมานหรือลงความเห็น ด้วยความคิดปรุงแต่งเท่านั้น เช่น ถ้าเรายืนตากแดด ก็อาจจะบอกด้วยการปรุงแต่ง ว่าร้อนมากหรือร้อนน้อยและอาจจะปรุงแต่งต่อว่าสบายไม่สบายแต่ตัวจิตหรือชีวิตมันไม่มีความรู้สึกร้อนหรือรู้สึก ไม่ร้อน คำว่าร้อนมากร้อนน้อยร้อนจริงๆหรือไม่เจาะไม่ร้อนก็เป็นแต่เพียงคำสมมุติบัญญัติเพียงเพื่อสื่อความหมาย ดุจดังสีที่ละเลงอยู่บนถุงพลาสติกดังกล่าวแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นแต่เพียง การคิดนึกปรุงแต่งคือเอาความรู้สึกตามธรรมชาติ มาคิดนึกปรุงแต่งด้วยการให้ค่าให้ความหมายที่ตนรู้เฉพาะอย่างยิ่ง สัตว์โลกทุกชนิดก็มีการปรุงแต่งตามธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ภาษาสมมุติ ว่าเป็นเช่นไรที่เรียกว่าความ นี่คือสิ่งที่พุทธ ด้วยการให้ค่าให้ความหมายที่ตนเองรู้สึก เฉพาะตัวสัตว์โลกทุกชนิด ก็มีการปรุงแต่งตามธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ภาษาสมมุติว่าเป็นเช่นไรที่เรียกกันว่าอารมณ์เกิด อารมณ์หรือเกิดความรู้สึก ตัว ได้เฉพาะตัว นี่คือสิ่งที่พุทธศาสนานิกายเซน มุ่งบอกกล่าวให้รู้โดยไม่ต้องใช้ภาษาคำพูดมันก็ นั่นก็คือให้รู้เองตามธรรมชาติหรือตามสภาวะที่เกิด อาการหรือเกิดความรู้สึกขึ้น และทันทีที่เกิดสภาวะใดก็ให้เข้าไปถึงสภาวะนั้นหรือเข้าไป หรือเข้าใจต่อสภาวะนั้นว่าเป็นสิ่งปรุงแต่งกระนั้นเพียงแต่รู้ว่าคิดนึกปรุงแต่งไม่ต้องทำอะไรบนความคิดปรุงแต่งนั้น นั่นก็คือเป็นสภาวะธรรมทางปรมัตถสัจจะที่ไม่ต้องการคำอธิบายใดๆและไม่ต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้จิตปรุงแต่งต่อหรือหยุดปรุงแต่งต่อภาวะนั้นอีกทั้งไม่ต้องห้ามไม่ให้พูดหรือห้าม อีกทั้งไม่ต้องห้ามไม่ให้พูดหรือห้ามไม่ให้คิดนึกต่างๆแต่ใครจะห้าม ไม่ให้คิดห้ามไม่ให้พูดก็ได้ไม่เสียหายอะไรที่ตรงไหนเพราะไม่มีใครห้ามอะไรและห้ามอะไรไม่ได้เพราะสรรพสิ่งไหลเวียนไปตามธรรมชาติหรือตามสภาวะของมันไม่ได้เกี่ยวกับใครไม่ได้เป็นอะไร ทั้งนี้สรรพสิ่งบนโลกไม่ว่าโลกนี้หรือ บนโลกนี้มีสัตว์มีบุคคลมีชีวิตมันเป็นแต่เพียงสิ่งสมมุติหรือ ชื่อเรียกพึงเข้าใจว่าการพูด หรือความคิดความนึกปรุงแต่งนั้น มิอาจบอกว่ามีประโยชน์ใดๆหรือไม่มีประโยชน์ใดๆและไม่ใช่หนทางที่ทำให้ดับความกลุ้มความเครียดใดๆได้เพราะทั้งสุขและทุกข์ก็ถูกสร้างขึ้นมาจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น เช่นเดียวกับการ ดูจิตหรือรู้เท่าทันความคิดที่นักดูจิตหรือนักเจริญสติแนะนำว่า ให้ผู้ปฏิบัติธรรมของเขาดูจิตตนเองหรือตามดูกิริยาอาการอิริยาบถต่างๆสอดตลอดถึงการสร้างจังหวะการฝึกมือและเท้าด้วยรูปแบบการเคลื่อนไหวต่างๆแล้วคอยติดตามดู ติดตามรู้ความรู้สึกในขณะเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆซึ่งการใช้จิตดูจิตของตนนั้นล้วน แต่ทำให้เกิดความคิดปรุงแต่งมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องสีที่ถูกหรือผิด ควรทำหรือไม่ควรทำ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติ เนื่องเพราะไม่มีสิ่งใดผิดหรือถูกและไม่มีสิ่งใดดีหรือชั่วหากแต่ทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งสมมุติเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าองค์ทรงสอนอย่างยิ่งก็คือการรู้เห็นเท่าทัน ในปัจจุบันอารมณ์ที่คิดนึกปรุงแต่งแต่ไม่ต้องพยายามหยุดความคิด ปรุงแต่งหรือต้องส่งเสริมการปรุงแต่ง ต่อไป และหากจะหยุดปรุงแต่ง หรือจะเสริมความคิดปรุงแต่ง ก็หามีความหมายแต่ประการใดไม่ซึ่งก็มิใช่ความผิดถูก แต่ประการใดดังนั้นคำว่า รู้เท่าทัน ในปัจจุบันอารมณ์ หมายถึงรู้สภาวะเห็นความคิดปรุงแต่งหรือรู้ถึงอารมณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อตาเมื่อกระทบหรือผัสสะ ทางหูตาจมูกลิ้นกายและจิตและใจ และยัง รู้อีกว่าทั้งอารมณ์หรือความคิดปรุงแต่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และต้องดับไปโดยตามธรรมชาติ ตามสภาวธรรมไม่มีใครที่จะสามารถป้องกันและกำจัด หรือระงับความคิดปรุงแต่งใดๆได้เลยเนื่องเพราะทั้งอารมณ์และความคิดปรุงแต่งล้วนไม่ใช่เป็นของใครและไม่มีใครเข้าไปเป็นเจ้าของครอบครองหรือ ยึดถือว่าเป็นคนของเขาของเราได้แต่ประการใด ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ เพียงแต่เข้าไปรู้เข้าใจ เข้าไปเห็นอารมณ์หรือเพียงแต่รู้ว่าความคิดปรุงแต่งนั้น และหากเป็นรู้มาแต่ต้น สรุปว่า อารมณ์หรือความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่อารมณ์ความคิดปรุงแต่ง และความ คิดปรุงแต่งเป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติหรือชื่อเรียกเท่านั้นแท้จริงแล้วมันก็คือสุญญตาหรือความว่าง เป็น อัตตาคือความไม่มีไม่เป็นอะไร ที่เขียนที่พูดบอก ภาษาสิ่งใดเท่านั้นเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ เป็นการพ้นทุกข์ หรือพ้นจากความยากจนพ้นจากความผิดหวังตลอดถึงการปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ว่าบรรลุหรือไม่บรรลุสิ่งใดเพียงแต่รู้ว่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีเราเพียงคนเดียว ออกไป สรุปว่าอารมณ์หรือความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่อารมณ์และความคิดปรุงแต่ง เป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติชื่อเรียกขึ้นมาเท่านั้นแท้จริงแล้วมันก็คือสุญญตาหรือความว่างเปล่า หรือเป็นอนัตตาคือความไม่มีไม่เป็นอะไรที่เขียนที่พูดที่บอกเป็นการยืมภาษามาบอกสื่อกันเท่านั้น เฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เป็นการพ้นทุกข์หรือพ้นความยากจนพ้นจากความผิดหวังตลอดถึงการปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ว่าบรรลุหรือไม่บรรลุสิ่งใด เพียงแต่รู้ ว่าบนโลกใบนี้ ไม่ได้มีตัวตนปราศจากสัตว์ปราศจากบุคคลไม่ใช่ใครจะเป็นเจ้าของใครเพราะเรื่องราวล้วนแต่เป็นมายาเป็นเพียงคำพูดเป็นเพียง ความคิดนึกปรุงแต่งเท่านั้นเอง นั่นก็คือทุกเรื่องทุกราวล้วนปรุงแต่งขึ้นมาจากความคิดเพื่อทำความเข้าใจ กันและกันเมื่อเข้าใจกันแล้ว พูดจารู้กันแล้ว ก็จบ กิจตามภาวะของมันและเป็น แต่เพียง ความเห็น ความคิดความเห็น ซึ่งล้วนแต่เป็นมายาไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ตัวใครไม่ใช่ตัวใคร ไม่ใช่ตัวตน ก็จึงไม่กระทบไม่แปลก และไม่ยากต่อการเข้าใจของชาวพุทธเถระตามที่ชาวพุทธเถรวาทนะครับ สรุปว่าทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นแต่เพียงมนุษย์เข้าไปรับรู้ไปเห็นและทุกปรากฏการณ์ อุบัติขึ้นดำรงอยู่ และเปลี่ยนแปลงไปตามไปตลอดถึงการดับสูญก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของสรรพสิ่งที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือเจตจำนงของผู้ใดเช่นเดียวกับ ทุกพฤติกรรมหรือทุกการกระทำของมนุษย์ ล้วนแต่ดำเนินโปร ไม่ได้อยู่คำพูดหรือเจตจำนงของผู้ใดเช่นเดียวกับทุกพฤติกรรมหรือทุกการกระทำของมนุษย์ล้วนดำเนินไปตามสภาวะธรรมและล้วนเป็นมายาทั้งสิ้นตลอดถึงสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนเป็นสิ่งไร้สาระหรือไร้ประโยชน์ใดๆนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น กำหนดขึ้นเขาเรียกว่าตั้งขึ้นตั้งว่าเป็นสัตว์เป็นคนตั้งว่ามีค่ามีราคาตั้งว่านี่คือเพชรนิลจินดาเข้าของเครื่องใช้ไม้บรรทัดดินสอคอมพิวเตอร์ตั้งขึ้นมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ใดที่เข้าใจเช่นนี้นะครับ ผู้นั้นก็จะพ้นสภาวะและลักษณะนะครับ ที่สำคัญยิ่งก็คือสรรพสิ่งล้วนต้องเป็นไปตามธรรมชาติธรรมดาเช่นนั้นที่เช่นที่มันเป็น และสรรพสิ่งล้วนปราศจากตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตใดๆแต่ที่มีที่เป็นก็เป็นเพียงชื่อเรียกหรือคำพูดที่มนุษย์สมมุติหรือบัญญัติใช้ภาษาและท่าทางในการพูดจาหรือสื่อสารซึ่งกันและกันคือ บัญญัติว่าตัวตนอัตมะบัญญัติบัญญัติว่าเป็นบุคคลบุคละบัญญัติบัญญัติว่าเป็นสัตว์สัตวบัญญัติและบัญญัติว่าเป็นชีวิตชีวบัญญัติเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับก็ขอจบ การอ่านบทที่2นะครับ การอ่านบทที่2 ใน ชื่อว่าบทที่4ครับโทษครับ วันนี้เป็นบทที่4ไม่ใช่บทที่2ครับบทที่4การปฏิบัติที่ถูกต้องมีอยู่2ตอนนะครับเมื่อกี้ก็เป็นตอนที่อ่านจบไปก็เป็นตอนที่2ตอนจบนะครับเอาละครับ เช่นเคยผมก็ นำเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์นิโรธ รวบรวมมาเป็นวลีสั้นๆนะครับเป็นกระดาษคั่นของบท แต่ละบทนะครับในหนังสือนิพพานฉับพลันนะครับ วันนี้ก็จะเอามาสองหัวข้อหัวข้อแรกชื่อว่าความสงบนิ่ง สัตว์ทั้งหลายย่อมเคลื่อนไหววัตถุทั้งหลายย่อมหยุดนิ่งใครฝึกฝนให้เป็นผู้ไร้ความเคลื่อนไหวย่อมไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากทำตนให้ แน่นิ่งอย่างวัตถุถ้าท่านจะหาความสงบนิ่งที่ถูกต้องก็ควรมีเป็นความสงบนิ่งภายในการเคลื่อนไหวความสงบนิ่งที่มีสภาพเหมือนอย่างวัตถุก็เป็นแต่เพียงความสงบนิ่งของสิ่งมีชีวิตหามีประโยชน์ใดๆไม่นะครับ นี่คือ วลีสั้นๆนะครับต่อไปจงก้าวข้ามฝั่งจากฝั่งนี้สู่ฝั่งโน้น คือจากโลกุตระวิสัยสู่โลกุตระ จากโลกียะวิสัยสู่โลกุตระวิสัยนะครับ ที่เรียกว่าฝั่งพระนิพพาน สุดท้ายก็จะอ่าน วลีสั้นๆนะครับที่ปรากฏอยู่ในระหว่าง บท นะครับ ที่จะอ่านต่อไปนี้ชื่อว่าจงก้าวข้ามจากฝั่งนี้สู่ฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งก็เป็นกระดาษคั่นของหนังสือนิพพานฉับพลันนะครับ เนื้อหามีดังนี้ ชีวิตของเราต่างก็จมอยู่ในกองทุกข์ประสบความเดือดร้อนวุ่นวายใจ เปรียบเสมือนเรือลำน้อยที่ล่องลอยอยู่ในทะเล ที่มีคลื่นลมแรงท่ามกลางฝูงปลาที่ดุร้าย ถ้าไม่อาจก้าวข้ามความคิดนึกปรุงแต่งไปได้ ก็จะจมอยู่ในโลก กองทุกข์อยู่เช่นนั้น การ ก็จมอยู่ในกองทุกข์ล่ำไปไม่จบสิ้นการบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เกิดสติปัญญาก็เสมือนการสะสมเสบียงหรือกำลังที่จะใช้ในการข้ามฝั่งสู่ฝั่งโน้นคือจากปุถุชนไปสู่อริยบุคคล เอาละครับ วันนี้ก็จบนะครับ เอาก่อนจบนี่นิดนะครับเอาแถมอีกนิดแถมพกเป็นวลีสั้นๆเหมือนกันชื่อว่ามองสรรพสิ่งเหมือนวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวลีสั้นๆอยู่ในกระดาษคั่นนะครับต่อจากที่อ่านเมื่อกี้ มองสรรพสิ่งเสมือนวัตถุก้อนหนึ่งแม้ว่าอยู่ในโลกและสังคมที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย แต่ก็ไม่วุ่นวายกับโลกียะ เมื่อเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ก็ไม่เป็นทุกข์กับเขาคนอื่นหลงไหลมัวเมาก็ไม่หลงไหลหลงเมากับเขาจิตของผู้พ้นจากสภาวะ แม้ว่าอยู่ในโลกและสังคมที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายแต่ก็จะไม่วุ่นวายไปกับโลก โลกียะเมื่อเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ก็ไม่เป็นทุกข์กับเขาคนอื่นหลงไหลในมัวเมาก็ไม่หลงไหลไปมัวเมากับเขาจิตของผู้นั้นพ้นจากโลกียธรรมย่อมไม่ยินดียินร้ายย่อมไม่ตามสิ่งใดที่โลกเขาสมมุติ มองสรรพสิ่งเสมือนวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ นี่คือ บทที่4ตอนที่2นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ก่อนจบก็เช่นเดียวกันนะครับท่านที่สงสัย ต้องการ สอบถามต้องการสนทนาธรรมในเรื่องราวที่ผมได้อ่านมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าบทที่4ที่2ที่1ก็ตามนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอกราบลาท่านผู้ฟัง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ